สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาถ่ายเอิร์ธอีกแล้วนะครับ ซึ่งเขาไปดูฟุตบอลซาไกยูไนเต็ดมานะครับเขาก็เลยได้แรงบันดาลใจนะครับ ดูครับ ฟุตบอลมีให้เตะแม่งเสือกไปเตะ <laughs> ลูกบักพร้าวนะครับ ดูครับ ได้แรงบันดาลใจนะครับวันนี้ลูกบักพร้าวนะครับคงจะเจ็บหน้าดูนะครับ ดู เจ็บนะครับ ครับ ครับศูนย์ไหลครับ <laughs> เบี่ยงครับเดี๋ยวครับ ครับเอิร์ธยังไม่รู้ตัวนะครับว่าผมถือกล้องนะครับ ทุบบักพร้าวอีกครับน่าจะตินะครับมีการเหวี่ยงทิ้งครับ วิ่งไปแล้วครับ ซากายูเนติกเลยครับคนป่าชัดๆเลยนะครับ ครับมีการไปหาของอีก ครับหาของมาทุบแล้วบักพร้าวครับ เดี๋ยวครับมาทุบแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมเสียงกล้องไว้ครับ ครับ เออเปียงอ่ะ
ไม่มันเตะตีเลือด
เตะตีเลือดเตะตีนเออเตะมัน
มันเตะตี
เตะตีนเลยสิเฮ้ยบอกว่าว้าวน้ำน้ำ น้ำ น้ำ เปียงเลยคือว่าเตะบอลเนอะโอ้มีบักพร้าวเตะมัน เตะอยู่
มันต้องเป็นซาไกเนี่ย
เห็นบ่ เชื่อผมยังในทีนี้ เดี๋ยวกระดูกหักซะเนาะ ไม่กระดูกหักแล้วก็กระดูกแตกนี่แหละ ดูระดับลูกพี่ นะครับโอ้ขอดูนะครับประตูนี้ครับ อยู่ไหมล่ะครับ คุณน่ะ คืออะไรนะครับ เดินไปเดินไป ทำอะไรนะ ดูก่อนดูก่อนทำอะไร โอเค สวัสดีครับถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ หาแอบถ่ายเอิร์ธอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ